นิ่งค่ะ สวัสดีค่ะสไปผู้ดีที่นี่ UK นะคะ มาดูวันนี้ว่าดาได้อะไร เมื่อวานนี้นะคะ อากาศคือแบบว่านะ วันนี้มาดูว่าดานี่เลยค่ะ ดาดื่มไปดาออกไปดื่มกาแฟแล้วดาก็เลยแบบ ราสเบอรี่เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันดาก็เลยไม่ได้กินเนี่ยลูกโตๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เทไปเลยค่ะ เยอะ เยอะจริงๆมา พอได้กินอยู่เด้เนี่ยวันละถ้วยขนาดนี้ก็โอเคโออยู่นะเพื่อนๆเนี่ย โออยู่นะคะเนี่ยวันละถ้วยเนี่ย ก็ได้กินโออยู่นะนี่ วันละถ้วยคุ้ม ปลูกเลยค่ะใครที่ยังไม่ได้ปลูกนะได้แนะนำให้ปลูกเลยค่ะราสเบอรี่ปลูกง่าย กินง่ายปลูกง่ายไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเสียบเข้าไปแล้วก็รอกินเลยค่ะคุณขาแต่ให้ปุ๋ยเขาหน่อยนึงนะดาเอา compost ให้เขานะคะส่วนมากดาจะให้ compost ดาไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรเลยนะดาเอาก็เอาตัก compost ที่ดาแบบว่าบ้านดาจะแบบว่าแยกขยะนะ ก็เก็บเอาไว้ ไปทำ compost แล้วก็เอาปุ๋ย compost มาใส่ผักเผือกทุกอย่างต้นไม้ดอกไม้ทุกอย่างในบ้านนี้คือไม่ฉีดยาค่ะโอเค อากาศที่อังกฤษ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะวันนี้เพื่อนๆค่ะเนี่ยดาก็ วันนี้ก็คือ <laughs> ได้ออกมาข้างนอกแต่ดาจะบอกว่าอะไรรู้ไหมเนี่ย ดา give up แล้วค่ะเดี๋ยวดาจะถอนมันออกไอ้อะไรนะ ไอ้อะไรนะเนี่ย เสียเวลาดาจริงๆเลยดาบอกเลยว่าบ้านนี้นะคะดาจะปลูกของที่มันไม่ fussy ไอ้คะน้าเนี่ยโดน pigeon มันมากินซะจนแบบว่าเนี่ยมันไม่เหลืออะไรเลยละแล้วดาบางทีดาก็ลืมเนี่ยมันมีผ้าคลุมนะคะแต่ดาลืม นี่ค่ะวันนี้อากาศผักเนี่ยยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะถ้าใครจะกินอ่ะมันน็อกๆนะคะมาหาดิฉันนะคะมาเอานะคะ นี่วันนี้ลมโชยๆแต่ว่ามีแดดค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้อยู่แบบนี้นะที่นี่อังกฤษที่นี่อังกฤษ UK ค่ะมีลมโปรยๆพัดโรยโรยแรง อากาศวันนี้แล้วว่าดิฉันจะออกข้างในอะไรนะมาอยู่ในสวนได้ค่ะวันนี้ก็เคลียร์ก็มีอะไรจะต้องเคลียร์ก็มันเคลียร์ทุกวันเนาะไม่รู้มันมีอะไรนักหนาของมันนี่แหละบอกว่าชีวิตนะมันมีอะไรทำมันมีอะไรทำ